สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับภาพจากเพจ X Sound นะครับเรานำมาดูกันนะครับว่าชอบเบสปรับยังไงให้ดีนะครับนะมันมีวิธีที่ 1 แล้วก็วิธีที่2นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะไปพูดแบบพลิกแพลงอีกทีนึงนะครับ วิธีที่1นะครับนะอันนี้คือวิธีที่1นะครับก็จะเป็นรูป volume นะครับ volume ที่เราเห็นนี่จะเป็น volume อยู่มิกเซอร์แต่ละ channel นะครับผมนะสมมติว่า channel นี้เราเปิดเพลงส่วนมากมิกเซอร์มันก็จะมี volume แหลม volume กลางแล้วก็ volume เบสนะครับผมนะตัวล่างก็เหมือนกันนะวิธีที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับอยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับนะ การที่ชอบเบสแรงนะครับ ปรับยังไงที่มิกเซอร์นะครับผมนะ ปรับยังไงที่มิกเซอร์นะครับ วิธีที่1นะครับเพิ่มย่าน เบสขึ้นนะครับก็คือ หมุนนะครับ volume เบสที่มิกเซอร์ขึ้นนะครับนะ อาจารย์เขาบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับเสียงเบสดังขึ้นแต่ดอกลำโพงทำงานหนักนะครับและดอกลำโพงทำงานผิดความถี่ ดอกลำโพงทำงานหนักแน่นอนครับเมื่อเบสแรงดอกลำโพง จะทำงานหนักขึ้นนะครับเวลาเราหมุนขึ้นนี่นะครับ นะเวลาเราหมุน volume เบสที่มิกเซอร์ขึ้นนะครับนะดอกลำโพงจะทำงานหนักอยู่แล้วนะครับ จะทำงานทั้งหนักทั้งดอกเบสแล้วก็ดอกเสียงกลางแหลมนะครับผมนะ นะครับแล้วก็ดอกลำโพงทำงานผิดความถี่นะครับ ผิดความถี่นะครับ ดอกที่จะทำงานผิดความถี่ก็คือไม่ใช่ดอกเบสนะครับส่วนมากจะเป็นถ้าเราเพิ่ม volume เบสที่มิกเซอร์ขึ้นเยอะนะครับดอกที่จะนะครับผิดความถี่ก็คือดอกเสียงกลางแหลมมันจะเบสไปออกกลางนั่นเองนะครับหลายคนที่ชอบถามว่า เบสไปออกกลางทำไมเบสไปออกกลางใช้ cross ตัดแล้วเบสทำไมไปออกกลางซึ่งเบสสามารถไปออกกลางได้แต่ไม่ใช่มันจะไม่ออกแรงขนาดนั้นนะครับมันจะไม่ออกถึงกับดอกสวดอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าท่านไม่เพิ่มเบสที่มิกเซอร์นะครับมาดูที่2วิธีที่2นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าทั้ง2วิธีแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมนะ ซึ่งวิธีที่2นะครับลดย่านเสียงกลางแหลมลงนะครับผลที่ได้ก็จะได้ยินเสียงเบสชัดขึ้นดอกลำโพงไม่ทำงานหนักและยังทำงานถูกความถี่อันนี้ถูกต้องนะครับ เสียง volume เบสเอาไว้กึ่งกลางนะครับไม่ต้องเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้น เลยเที่ยงนะครับส่วนเราลดแหลมลงกลางลงก็ถูกเราจะได้ยินเบสที่แรงขึ้น นะครับแต่กลางเราก็จะไม่น่าฟังนะครับนะกลางแหลมเราก็จะ drop ลงเพราะว่าเราก็ชอบกลางแรงๆด้วยถูกต้องไหมครับ <laughs> นะ เวลาเราเบสเราอยากได้เบสแรงเราก็อยากได้กลางแหลมแรงด้วยนะครับผมนะ มันมีอยู่สองวิธีส่วนอาจารย์เขาแนะนำวิธีที่2นะครับ อันนี้ก็ถูกต้องอยู่นะครับ ในส่วนของเราที่เล่นเครื่องไฟนะครับ ในส่วนของเราที่เล่นเครื่องเสียงส่วนมาก ถ้าเป็น mix คน mix ที่ mix ดนตรีสดส่วนมากก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนเรานะครับเล่นเครื่องเสียงเล่นเครื่องไฟ งานส่วนเราส่วนมากนะครับ เราจะใช้เปิดนะครับเพลงนะครับเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับ เปิดเพลงนะวงการเครื่องเสียงเราที่เราเล่นกันเนี่ยส่วนมากคนที่เล่นเครื่องเสียงก็จะเป็นระดับ กลางๆก็คือเปิดเพลงเล่นคาราโอเกะประมาณนั้นนะครับ วิธีที่นะครับวิธีที่ง่ายที่สุด คือที่ให้เบสแรง แล้วก็ นะครับเสียงกลางชัดก็คือทำยังไงเอ่ยเราเอา volume ไว้ตรงกลางหมดทั้งแหลมทั้งกลางทั้งเบสนะครับ เบสเราไม่ต้องเพิ่มเยอะก็ได้นะครับ หรือท่านก็เอา volume เสียงเบสที่มิกเซอร์เนี่ยนะครับเอาลง แล้วท่านก็ไปเพิ่มเบสที่ cross เป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะครับผมนะเป็นวิธีที่ง่ายมากที่สุดนะที่เราจะทำได้นะครับ วิธีนี้นะครับถ้าเราเพิ่ม เสียงเบสที่ cross เยอะนะครับ เราก็จะไม่ได้เพิ่มนะครับเบสนะครับที่นะครับ volume mixer เนี่ยนะครับไม่ได้เอาขึ้นเยอะนะครับ ถึงเอาขึ้นก็อาจจะไม่เลยเที่ยงนะครับ มันจะทำให้เสียงกลางเราเบสมันไม่ไปออกเสียงกลางเรานั่นเองนะครับ ก็คือเพิ่ม volume นะครับนะ cross นะครับที่นะครับ เป็นเสียงเบสนะขึ้นไว้นะครับ เราอาจจะตั้งไว้เที่ยงเราอาจจะหมุนไปอีกเพิ่มไปอีกนะครับผมนะนี่คือวิธีง่ายๆที่หลายคนก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับนะมันเป็นวิธีง่ายนิดเดียวนะครับนะอยากเพิ่มเสียงเบสแต่เสียงกลางแหลมเราอยากเอาเท่าเดิมนะครับ แต่ถ้ามาบิดที่มิกเซอร์นะครับ มันก็จะ ยุ่งยากนั่นเองนะครับ ยุ่งยากถ้าเรา เพิ่มที่ mix นะครับเบสเพิ่มเบสที่ mix มากนะครับ มันก็จะส่งผลเสียงกลางก็จะทำงานผิดย่านความถี่แน่นอน ถ้าเราเพิ่มเบสที่มิกเซอร์ขึ้นนะครับ เบสมันจะไปออกเสียงกลางนะครับนะกลางแล้วก็จะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับอ้วนจนไม่น่าฟัง หลายคนนะครับอาจจะเลือกใช้ตามอาจารย์ที่ว่าก็ได้นะครับ อาจจะเลือกใช้วิธีที่ 1 ที่ 2 ก็ได้ นะครับ แต่ผมนะครับจะไม่ใช้วิธีที่ 1 และวิธีที่ 2 ถามว่าวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ดีไหมดีครับ แต่ผมจะใช้วิธีที่ 3 ก็คือเราเพิ่มนะครับเสียงเบสที่ cross ขึ้นนะครับผมนะหลายคนก็บอกว่าเพิ่มขึ้นมันก็ขาดดิช่างเอกนะเพิ่มเบสขึ้นมันก็ขาดสิครับ คือถ้าคุณเล่นเครื่องเสียงเป็นนะครับ ใช้หู ฟังว่าดอกมันสุดหรือยัง คุณต้องฟังให้เป็นนะครับ ถ้าคุณเล่นเครื่องเสียงนะ บางคนอยากเล่นเครื่องเสียง แต่ฟังไม่เป็นเลยว่าเปิดแล้วดอกมันสุดแล้ว ดอกมันปัก ดอกมันสุดแล้ว มันไม่น่าฟัง มันผิดเพี้ยนแล้ว คุณต้องฟังให้เป็นก่อนนะ ก่อนที่คุณจะมาเล่นเครื่องเสียงนะครับนะ คุณจะเร่งบิดแรงแค่ไหนมันก็ไม่ขาดครับผม ถ้าคุณ ฟังเสียงเป็นนะ ไม่ใช่ว่าบิด cross ขึ้นแล้วก็เร่ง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 ไปนะครับ คุณก็ต้องฟังเสียงด้วยนะครับผมนะ ส่วนผมใช้วิธีที่ อยากได้เสียงกลางแหลมแรงใสนะครับ ผมก็อยากได้เบสแรงด้วย ผมก็จะ ตั้งเบสไว้ที่ กลางนะครับ หรือว่าเที่ยงนะครับที่มิกเซอร์นะครับ แล้วผมก็จะไปบิด volume เบสเพิ่มขึ้นที่ cross นั่นเอง เป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็เลยนำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ผมว่า อยากได้แบบ เบสนะครับ ไม่ต้องไปปรับอยู่ที่มิกเซอร์เยอะ บางคนก็ไปหมุนที่มิกเซอร์สุด พอหมุนที่มิกเซอร์สุดกลางแหลมมันก็จะทำงานหนักขึ้น เพราะว่าเบสมันมาปนไงครับ ถึงมันจะมี cross ตัดความถี่ก็จริงครับ แต่ว่าความถี่มันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะ คุณอย่าไปเชื่อว่ามันจะเป๊ะออกเป๊ะๆขนาดนั้นนะ เหมือนนะครับ sound เพลงที่มีเบสมาเยอะๆเนี่ย เสียงกลางคุณมันจะอ้วนๆมีเบสปนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันมิกเซอร์มันเป็นการรวมเสียงนะครับนะ มันเป็นต้นทางของเสียง นะครับ ถ้าคุณบิดเบสขึ้น ที่มิกเซอร์นะครับ เพิ่มเบสที่มิกเซอร์ขึ้น เบสมันย่อมไปออกเสียงกลางอยู่แล้ว นี่มันคือความจริงที่บางคนไม่รู้ก็โทรมาถามผมว่าทำไมเสียงเบสมันออกเสียงกลางอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ก็คือไม่เข้าใจการทำงาน ไม่เข้าใจระบบนะ ง่ายที่สุดท่านไปเพิ่มเบสขึ้น นะครับ เพิ่มเบสท่านก็ไปว่างๆท่านก็ไปหมุนหมุนเล่นดูหมุนเพิ่มขึ้นว่าเอาไว้ step ไหนที่ cross แล้วท่านก็มาลด เบสที่มิกเซอร์ลง มันจะง่ายนะครับง่าย มันจะง่ายนะเบสมันก็จะไม่ออกเสียงกลางท่านนั่นเองเนาะนะครับผมนะส่วนใครจะเลือกใช้วิธีไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้ก็มาแนะนำวิธีที่ 3 ให้ง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการกลางแหลมใส เบสหนักแน่นนะครับแรงนะครับนะหมุนเท่าไหร่มันก็ไม่ขาดหรอกนะครับนะ cross เนี่ยนะครับคุณไม่ต้องไป โฟกัสว่าต้องเอาไว้เที่ยง ไว้บ่ายโมง คุณไม่จำเป็นคุณหมุนฟังแล้วก็ ดูนะครับ แล้วก็เปิดเพลงดูนะครับ ต้องมีเวลาซ้อมต้องมีเวลาดูนะครับนะการที่แบบว่าวอร์มเครื่องเสียงเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องเปิดแรงนะ มันเปิดนิดเดียวเราก็จะรู้ step มันแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฝากสำหรับมือใหม่ด้วย ต้องฟังเครื่องเสียงให้เป็น นะครับ เครื่องเสียงนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเร่งอย่างเดียว คุณต้องฟังเสียงด้วยว่ามันผิดเพี้ยนหรือเปล่า ถ้าคุณฟังเสียงว่ามันผิดเพี้ยน มันเบลอนะครับ มันอะไรต่างๆนะ คุณนะครับ อันนี้เล่นเครื่องเสียงเป็นนะถ้าฟังว่ามันผิดเพี้ยนนะครับ หรือว่าเสียงมันเบลอไปแล้ว เสียงมันไม่น่าฟังไปแล้วนะครับ หลายคนก็จะชอบถามผมว่าเสียงมันไม่น่าฟังยังไงนะครับ ผมก็เลยบอกว่า ถ้าเราฟังไม่เป็นเนี่ยผมว่า อ่ะไม่ต้องเล่นดีกว่านะครับนะไม่ต้องเล่นดีกว่าเครื่องเสียงนะคนที่เล่นเครื่องเสียงเป็นก็ต้องฟังเป็นเหมือนคนที่ขับรถชอบรถก็ต้องขับรถเป็นถูกต้องไหมครับนะก็ต้องฟังให้เป็นว่าเสียงมันไงเสียงมันเบลอมันไม่น่าฟังมันฟังง่ายนิดเดียวครับเสียงแหลมบาดหูมันฟังง่ายนิดเดียวเสียงแหลมฟังแล้วแสบหูมันฟังง่ายนิดเดียวนะไม่ต้องไปจับอะไรความถี่เยอะแยะ นะเราฟังเราก็รู้แล้วว่ามันแสบหูมันไม่น่าฟังนะครับผมนะอันนี้นำมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับผมนะเดี๋ยวมีเวลาก็จะทำคลิปเพิ่มให้นะครับนะวิธีที่ 1 ที่2นะครับก็นำไปใช้งานได้นะครับ ส่วนผมแนะนำวิธีที่ 3 ท่านก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงท่านดูนะครับว่า มันโอเคไหมผมก็ใช้วิธีที่ 3 นี่แหละ ส่วนมากนะ cross ไม่ต้องเป็นจำกัดว่าจะเอาไว้ step นี้ step นี้นะหมุนไปเลยนะหมุนไปเลยเพิ่มไปเลยนะบางทีกลางมันเบาผมก็ไม่เพิ่มกลางที่มิกเซอร์นะผมก็ไปบิด cross ขึ้นนะครับแต่เราก็ใช้หูฟังเสียงเอาดูไฟว่าเป็นยังไงไฟหน้าเครื่องขยายเราเป็นยังไงเรามันขึ้นสูงไหมอะไรประมาณนั้น ฟังว่าดอกมันผิดเพี้ยนหรือเปล่าผมก็แค่นั้นนะมันไม่มีทฤษฎีอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ